มื้อนี้ก็อยู่กันที่ตลาดนัดบังเอิญมออุบลตำบลศรีไข่ครับอยู่แถวตรงเอ่อแถวมออุบลนั่นละพี่น้อง มาฮอดก็มากันสามคนนี่แหละครับ ว่าสิกินร้านนี่เฮ้ ว่าสิกินข้าวเออเอานี่บ่ลงมึงเอานี่บ่ ไอ้เบิ่งก่อนผุนตำบลผู้สาวผู้สาวโอ้ผู้สาวแบบงามเออใส่ใส่ใส่ไว้บักห่านี่ตัวกูบ่มีจ่อยเอ้ยเนาะไปเบิ่งร้านใหม่ดีกว่าอย่างมาพอร้านนี้ครับ หมี่คลุกสูตรโบราณ number one ครับผม ว่าสั่นเถาะเป็นแนวใดยี่สิบห้าบาทบ่แพง ทำมาเบิ่งเครื่องกันเลยครับมีบักนาวบักพริกผงผัก โอ้หลายอย่าง แผ่นน้ำเกือบบ่ทัน อันนี้เป็นมีนี่แล้วยุบใส่สีเลยยี่สิบห้าบาทได้หลายปานนี้เลยพี่น้อง โปะใส่กับถั่วงอก นะแล้วก็เป็นลูกชิ้น ลูกชิ้นสามตอนเนื้อหมู หรือเนื้อไก่วะเนื้อไก่มั้งนั่น ตามด้วยอ่าลูกชิ้นปลานะครับแล้วก็เป็นกากหมูกระเทียมเจียวครับ ตามด้วยน้ำตาล อ่าบักถั่วดิน ถั่วลิสงนั่นแหละบักพริกผง บักนาวแล้วก็ผักซำไซครับหรือกุ้ยช่าย ผักซำไซเออมันอาจจะเป็นกุ้ยช่ายบ่แม่นผักซำไซนั่นละเอ้าเนี่ย ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วรวดเร็วทันใจให้ตะเกียบหนึ่งอันนะ โอ้คิดจะได้ครับต้องคนเข้ากันก่อนบ่ก็ต้องคนให้มันเข้ากันก่อนเดี๋ยวขอมาเบิ่งหน้าตาแบบเชยชมอย่างสัดสางามๆก่อนแน่ สั่นเลยบัดนี้ไอ้อาชีพเก่ามาเด้อครับอ้าวเด้อครับ เอาเนี่ย บัดที่นี่ เขากันละบ่ยั่งว่ะบ่ทันเข้าอยู่ ให้มันสีเฮียได้นั่นน่ะกากหมูน่ะหยิบขึ้นมาแน่นั่นเออนี่บ่อ่ะ ซิมก่อนโหลดกากหมูนี่ อืม อ่า เดี๋ยวคนก่อนค่อยซิมรสชาติมันเอา คลุกเข้าให้มันเข้ากันยี่สิบห้าบาทได้แบบหลายพี่น้อง เออ เงินยี่สิบห้าบาทนี่ซื้อข้าวกินอิ่มได้เลยได้เนี่ย อ้าว เดี๋ยวสิซิมได้บัดนี้โอ้ยเดี๋ยวยังก่อนคนก่อนมันเข้ากันก่อน อีหยังนั่น บักนาวลืมใส่ บีบก่อน ใส่บักนาวก่อนเพื่อความอ่าเปรี้ยวสักเล็กหน่อยเพื่อความจุยซี่ ให้มันแซ่บอ่ะทำการหยิบคนให้มันเข้ากันก่อนเดี๋ยวมันสิสมบ่ทั่วกันนะพี่น้องมักแบบใดก็เติมเอาเด้อพี่น้องปรุงอยากอยากได้แบบใดก็ปรุงเอานี่คำใหญ่ๆยัดเลย อืม อืมอืม โอ้ โอ้ เป็นไงเดี๋ยวเต็มปากเต็มคำอยู่ขอกินแนวอื่นนำ นะ เดี๋ยวพึ่งอย่าพึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวบอกว่าได้มันเต็มปาก นะเอาเคลียร์ก่อน อันนี้เป็นไก่ไอ้ลูกชิ้นลูกชิ้นเนี่ยสามสองหนึ่งยัดเข้าไปเออ อ้าวลูกชิ้นเด้งดีอ้าวเท้าฮะยายเอา ยัดนี่ ป้อนเมียพร้อมเอา เคลียร์กันมันคนบ่ทันเข้ากันได้ยังนี่ ใส่แล้วไปอ้าวอันนี้หมู บ่แน่ใจว่าหมูหรือไก่ตอนสั่งผมก็ลืม น่าจะเป็นไก่บ่ไก่กับหมูนี่แหละพี่น้อง นะ คลุกเข้าให้เข้ากันแล้วก็ตามด้วยการกิน นี่โอ้แซ่บอยู่รสชาติดีอยู่เด้ได้ก้านได้ก้าน แซ่บอยู่แซ่บอยู่แซ่บอยู่ พิกัดก็อยู่ตลาดนัดบังเอิญครับตลาดนัดบังเอิญแถวมออุบลตำบลศรีไข่อำเภอวารินเท่านี้เองนะพี่น้อง บอกพิกัดสุคลิปเด้อครับบางท่านเพิ่นก็ถามว่าพิกัดร้านอยู่ไสบ่บอกเลยอ่ะบ่แม่นบอกแน่อ๋อมีอยู่ครับอยู่ในคลิปนะครับแสดงว่าท่านเบิ่งบ่จบนะท่านต้องเบิ่งให้จบคลิปก่อนนะจะรู้พิกัดร้านเนาะนะครับเบิ่งแล้วกดไลค์กดแชร์นำเด้อมาอันนี้ผมว่ามันเป็นตาแซ่บนะเห็นลุงมันกินผมก็เลยอยากซิมนำนะพี่น้องนะขอซิมในจักคำแม่ เดี๋ยวเด้อ หยิบก่อน อันนี้ผมสิเอาเนื้อใส่น้ำยัดเข้าไปเลยนะ เออแซ่บตัวละแซ่บแซ่บคือลุงมันว่าอีหลีครับแซ่บบ่อันแม่บอกแล้วว่ามันแซ่บลูกมาเด้อมาอุดหนุนแม่กันยังว่ามา